สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปเกี่ยวกับต้นชวนชมไป นานเลยนะครับ คลิปนี้มีโอกาสก็เลยมานำเสนอการเตรียมดินปลูกต้นชวนชมต้นอ่อนๆต้นเล็กๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็พาเพื่อนๆมาพบกับชวนชมดอกสวยๆก่อนนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของดอกชวนชมเลยนะครับ ชวนชมก็มีหลายสีหลายแบบหลาย ดอก หลายชั้น นะครับเนี่ยครับอย่างที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นดอกสีแดงซ้อน อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองซ้อน อันนี้ก็จะเป็นชมพูซ้อน ซึ่ง เสน่ห์ของชวนชมก็จะอยู่ที่ดอกนี่แหละครับ อีกทั้งชวนชมยังเป็นไม้ที่ให้ความสวยทั้งรากโขดแล้วก็ลำต้นกิ่งก้านสาขานะครับ สามารถที่จะนำมาเป็นไม้ดัดได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยครับ เราต้องเริ่มจากการปลูกชวนชมต้นน้อยๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นชวนชมต้นน้อยๆที่ผมเพาะไว้ประมาณ เดือนกว่าแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำการแยกลงกระถางนะครับ แยกลงกระถางเพื่อที่จะ ให้เขาอยู่ในกระถางที่ แบบ กระถางละ1ต้นนะครับ เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายได้ต่อไปนะครับ ซึ่งวัสดุที่เตรียมนะครับ ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับตัวนี้ผมจะ ใช้ผสมในดินปลูก แล้วก็จะนำมาเป็นวัสดุรองก้นกระถางนะครับ ซึ่งกระถางที่ผมนำมาแยกใส่ต้นชวนชมปลูกลงนะครับ ก็เป็นกระถางไม่ใหญ่มากครับ เป็นกระถางที่มีขนาดเล็ก เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายได้นะครับ เมื่อต้นของชวนชมเขางอกเขาติดดีนะครับ เนี่ยครับ วัสดุที่นำมาปลูกชวนชมนะครับ ก็เป็นสูตรดินร่วนนะครับ ซึ่งก็จะมีส่วนผสมของ ดินใบก้ามปูนะครับ เนี่ยก็จะเป็น ใบไม้ที่ผ่านการทับถมผุพัง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นำไปปลูกต้นไม้เนี่ยจะสวยงามทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกะ แกลบนะครับ แกลบเนี่ยก็จะช่วยให้ดินมีช่องว่าง ช่วยให้น้ำไหลผ่านได้นะครับ เมื่อเรารดน้ำลงไป ทรายก็เหมือนกันนะครับ ทรายก็มีคุณสมบัติคล้ายๆกับแกลบนะครับ แต่ทรายก็จะช่วยให้รากของชวนชมชอนชัยได้ดีนะครับ เนื่องจากทรายเนี่ยครับทำให้ดินของเราร่วนซุย แล้วก็น้ำ ไม่ขัง เช่นกันนะครับ ผสมกันทั้งประมาณ4ส่วนนะครับ ก็จะเป็นดินใบก้ามปู เป็นกาบมะพร้าวสับ เป็นทรายและก็แกลบนะครับ 4ส่วนผสมกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการแยกต้นชวนชมต้นน้อยๆที่ผ่านการเพาะมาประมาณ1เดือน 1 เดือนกว่าๆนะครับ มาแยกลงกระถางนะครับ ซึ่งกระถางของผมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่งประมาณนี้ครับ แต่เป็นกระถางทรงสูงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้รากของเขาได้แทงลึกลงไปนะครับ เพื่อที่จะนำไปทำ แต่งรากชวนชมในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการส่วนคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการแยกต้นกระถางลง แยกต้นชวนชมลงกระถางประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้ผมก็ใส่กระถางไม่ใหญ่มากนะครับ เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายคู่กับไม้ในกลุ่มแคคตัสให้มัน สะดวกยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่าผมได้เปิดร้านจำหน่ายต้นไม้นะครับ แล้วก็แคคตัสก็เป็นต้นไม้เป็นสินค้าอีกตัวนะครับ ที่ขายดีของร้านนะครับ นี่ครับผมก็จะแยกต้นชวนชมเหล่านี้แหละครับ เมื่อมันติดดีแล้วก็จะแยก พักไว้ก่อนนะครับ สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าต้นชวนชมที่เราแยกเนี่ยติดแล้วก็รากเดินดีนะครับ อันนี้ไม่ได้นำไปจำหน่ายเลยนะครับ แยกเสร็จแล้วก็พักต้นชวนชมไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาติดและก็แข็งแรงนะครับ วิธีการ แยกต้นชวนชมก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ หัวใจสำคัญนะครับ อยู่ที่การเตรียมดินปลูกหรือวัสดุปลูกนั่นเองนะครับ ส่วนขั้นตอนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลย ก็ชวนชมนะครับ เป็นไม้ที่ ผมว่ามีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์เนื่องจากว่า เราสามารถที่จะเลือกปลูกได้หลากหลายสีของดอกนะ ไม่ว่าจะเป็นดอกซ้อนดอกชั้นเดียว ส่วน ชวนชมเนี่ยแหละครับ เขาเป็นไม้ที่มีความสวยงามทุกส่วนของต้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบรากนะครับ นำมาแต่งรากธรรมชาติ หรือว่านำมาทำเป็นรากตะขาบก็ได้หมดเลยนะครับ สำหรับชวนชมเนี่ย ซึ่งชวนชมเนี่ยเป็นไม้ที่สามารถนำมาปลูกเป็นไม้บอนไซปลูกเป็นไม้ดัดก็ได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มความสวยงามเข้าไปนะครับ ชวนชมเป็นไม้อายุยืนนะครับ เป็นไม้อายุยืนดังนั้น ต้นชวนชมอย่างที่เราเห็นเราไปพบเจอนะครับ ส่วนมากแล้วจะมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ เนื่องจากว่าเขาตายง่ายนะครับ เสน่ห์ของชวนชมก็จะอยู่ที่ว่าเขาทนแดดทนฝนได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเตรียมวัสดุปลูกให้ดีนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการเสนอ การ เปลี่ยน การแยกต้นชวนชมลงกระถางนะครับ เป็นการแยกต้นชวนชมอายุเดือนกว่าๆนะครับแยกลงกระถางเพื่อที่จะนำไปจำหน่ายนะครับ เราเน้นจำหน่ายตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย เราไม่เน้นจำหน่ายต้นใหญ่ๆนะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะครับ เป็นการแยกต้นชวนชม นะครับเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้แยกแป๊บเดียวนะครับ ก็ได้ หลายถางหลายกระถางเลยนะครับเนี่ยครับ ซึ่งก็สามารถที่จะนำไปวางไว้ที่แดดรำไรได้เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มได้เลย เนี่ยครับน้ำที่เรารดลงไปเนี่ยมันจะไม่ท่วมขัง หรือมันจะไม่แช่อยู่ที่ เนี่ยครับ กระถางนะครับรดลงไปมันก็ไหลผ่านได้สะดวกนะครับนะครับ เรารดให้ชุ่มเลยนะครับ รดให้เปียกให้ชุ่มทั้งกระถางนะครับ แล้วก็นะครับวางไว้ที่แดดรำไรนะครับ เพื่อเป็นการพักฟื้นเพื่อเป็นการให้ต้นชวนชมเขาแข็งแรงก่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับวิธีการแยกต้นชวนชมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นต้นชวนชมดอกซ้อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะชื่อว่าปทุมมานะครับสำหรับ สีนี้ลายแบบนี้ก็เป็นชวนชมดอกซ้อน หลายชั้นนะครับ สีชมพูนะครับมีความสวยงามมากครับ ยิ่งต้นใหญ่เนี่ยชวนชมจะมีความสวยงามมากครับ ยิ่งต้นใหญ่ดอกยิ่งดก แล้วก็มีโอกาสที่จะติดฝักนะครับ และสามารถที่จะนำฝักตัวนี้แหละครับ ไปเพาะเป็นต้นใหม่ได้อีกอย่างที่ผมได้เพาะแล้วก็นำมาแยกลงกระถาง ให้เพื่อนๆดูกันวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันตลอดมากันเรื่อยมานะครับ